ChatGPT ครับมียอดผู้ใช้ทะลุต่อสัปดาห์นะ 300 ล้านคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกได้เลยนะว่า AI เนี่ยมาแรงจริงๆนะครับ และ CEO ของบริษัท OpenAI อย่างนาย Sam Altman เนี่ยได้ออกมาประกาศว่าตัวเลขไอ้300 ล้านคนต่อสัปดาห์เนี่ยมันจะไม่หยุดแค่นี้ มันมีแต่จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แน่นอนครับ เป็นผลดีต่อบริษัท แต่ในมุมมองด้านสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ย เรื่องนี้อาจจะดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าการเติบโตของ generative AI หรือว่า Gen AI ที่มันรวดเร็วแบบนี้มันก็มากับผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นเดียวกัน หลายๆคนคงรู้อยู่แล้วนะครับว่าไอการประมวลผล AI เนี่ยมันต้องใช้พลังการประมวลผลมหาศาล ต้องใช้การผลิตชิปที่มหาศาล แล้วก็ maintain server เนี่ยก็ต้องใช้ทรัพยากรมหาศาลเช่นเดียวกันนะครับ ทาง The Sydney Morning Herald เนี่ยได้มีการรายงานว่าผู้เชี่ยวชาญด้าน AI ของออสเตรเลียนะครับที่ชื่อว่าศาสตราจารย์เคทคอฟอร์ดนะครับคนนี้ฮะเพิ่งรับตำแหน่ง Top 100 Most Influential People ในวงการ AI จากนิตยสาร Times มาเลยนะครับเขาได้ออกมาบอกว่าระบบเหล่านี้แน่นอนฮะว่ามาเปลี่ยนแปลงโลก แต่ก็จะมีหลายด้านที่รับผลกระทบเช่นเดียวกัน และในเมื่อเรากำลังเผชิญสภาวะโลกร้อนอยู่ตอนนี้ฮะเราจึงต้องพิจารณาในเรื่องการลด Carbon Footprint ด้วยเช่นกันนะครับถ้าเราเปรียบเทียบ ChatGPT กับการวัดทรัพยากรธรรมชาตินะฮะคุณคอฟอร์ดนะฮะเธอได้บอกว่าทุกครั้งที่มีการพิมพ์ค้นหาข้อมูล หรือว่าโต้ตอบกับ ChatGPT เนี่ยจะเทียบเท่ากับการใช้น้ำไปครึ่งลิตรนะครับและมีการแนะนำเพิ่มเติมด้วยว่าเราไม่ควรโฟกัสนะว่าบริษัทไหนจะเป็นผู้นำตลาดด้าน AI แต่ควรจะกลับมาโฟกัสว่าบริษัทไหนเนี่ยสามารถพัฒนาและออกแบบโครงสร้าง AI ต่างๆ ให้มันยั่งยืนกับโลกเราได้มากที่สุดนะครับส่วนคำถามต่อมาเราจะงงกันใช่ไหมว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกันฮะทุกครั้งที่เราพิมพ์ ChatGPT เนี่ยมันจะมีคนเอาน้ำไปเททิ้งหรือยังไงฮะคืออย่างนี้ครับทุกอย่างบนโลกนี้ฮะด้านทรัพยากรแบบสิ่งแวดล้อมนะเขาจะมีการคำนวณกัน แล้วก็เปรียบเทียบว่าใช้น้ำไปเท่าไหร่นะครับทีนี้ไอการใช้งาน AI หรือว่าการใช้ ChatGPT เนี่ยฮะเฉลี่ยอย่างนี้ฮะร่างอีเมล 100 คำจะใช้น้ำไปที่ 519 มิลลิลิตรต่อครั้ง และ Data Center หรือว่าไอศูนย์ของ ChatGPT Server พลังการประมวลผลทั้งหลายของเขาเนี่ยฮะจะมีการใช้น้ำประมาณเท่ารัฐ Rhode Island ในเวลา 1.5 วันนะครับ ซึ่งดูแล้วก็ เป็นอะไรที่เยอะเหมือนกันนะครับคำนวณยังไงบ้างนะครับ ทุกอย่างในขั้นตอนกระบวนการ AI เนี่ยมันมีการใช้น้ำอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่การใช้ผลิตไฟฟ้านะครับ ก็คือคุณจะไป power data center เนี่ยมันก็ต้องมีเขื่อนใช่ไหมเขื่อนเนี่ยก็ผลิตไฟฟ้านะครับ การผลิตชิปก็ต้องใช้น้ำนะครับ หรือแม้กระทั่ง data center เองที่มีการระบายความร้อนเนี่ยเขาก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างบนโลกนี้สามารถคำนวณเฉลี่ยเป็นตัวเลขการใช้น้ำได้นะครับ คุณครอฟอร์ดเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับว่าตลอด 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นแล้วว่า AI เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง ส่วนไหนที่ประโยชน์และส่วนไหนที่ไม่ได้เป็นประโยชน์อย่างที่หวัง การเอา Gen AI มาใช้เนี่ยควรจะเป็นอะไรที่ให้ประโยชน์มากขึ้นเท่านั้นทำให้สังคมดีขึ้นเท่านั้น แทนที่จะมาสร้างปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับ แต่ก่อนจะตกใจไปว่า AI เนี่ยมันใช้ทรัพยากรโลกมากมหาศาลนี้มันทำลายล้างโลกหรือเปล่า จริงๆ แล้วก็ใช่ส่วนหนึ่งนะครับ แต่มันยังมีอย่างอื่นอีกมากมายที่มันใช้ทรัพยากรแย่ไม่แพ้กันเลยนะครับ และเผลอๆแย่กว่าด้วยนะครับ AI เนี่ยใช้แบบโอเค ประโยคละ 500มิลลิลิตรใช่ไหมเรามาดูสิ่งในชีวิตประจำวันบ้างนะครับเบอร์เกอร์ฮะเบอร์เกอร์ 1 ชิ้นที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันใช้น้ำในกระบวนการผลิตทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงวัว เลี้ยงหมู เอามาทำเบคอน ผลิตชีส ผลิตขนมปัง จนสุดท้ายเนี่ยกว่าจะเป็นเบอร์เกอร์ให้คุณกิน 1 ชิ้นเนี่ยฮะใช้น้ำไปเฉลี่ยนะ 2,000 ลิตรต่อชิ้นนะครับ แย่กว่าการใช้งาน AI อย่างแน่นอนนะครับ แต่ขอโทษนะครับ ผมอธิบายตรงนี้มากลายเป็นว่าผมเห็นภาพตรงนี้ในหัวแล้วรู้สึกหิวมากเลยครับ ขอตัวไปหาเบอร์เกอร์ฉ่ำๆแบบ juicy juicy กินสักชิ้นก่อนแล้วกันฮะ เรื่องรักโลกเนี่ยไว้ก่อนครับ